สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่ม จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สองดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะ สัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลง หรือกำลังจะเริ่มเซ็นสัญญาใหม่ๆได้ด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ มีความขยัน มีความเพียรพยายาม มีความกระตือรือร้นนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การเริ่มต้นเซ็นสัญญาใหม่ๆ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝัน ความหวัง ความจินตนาการ โปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็มีเข้ามามากมายนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะ The Fool มีดวงเดินทางแบบกระทันหัน บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ หรือว่าทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 2770 นะคะ 2770 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียใครหลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากจะ ลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ บางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนก็อยากได้รถใหม่ อยากซื้อรถใหม่ อยากเปลี่ยนรถใหม่ได้ด้วยนะคะ ในขณะเดินทางนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ เสี่ยงโชคทิ้งๆไว้บ้างนะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์มีความละเอียดแล้วก็มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนผู้หญิงนะคะ เขาเรียกว่าให้ความรักนะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะ 5 เหรียญนะคะ มีดวง เสียเงินก้อนนะคะสำหรับใครบางคนก็อย่างที่บอกนะคะบางคนหมดไปกับการลงทุนหรือว่าซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะ5เหรียญนะคะเขาเรียกว่าการเงินที่ต้องเสียเป็นก้อนออกไปนะคะ แต่คุณก็พร้อมจ่ายอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะกล้าทุ่มนะคะด้านของการงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยวันนี้งานเยอะนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังงานโรงงานใหญ่ๆมีโอกาสยกของหนักมีโอกาสแบกของหนักได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะกล้ามเนื้อนะคะปวดแข้งปวดขา รวมทั้งอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่24มีเลข 0050นะคะ0050นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The World นะคะช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะรวมทั้งความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆหรือว่าใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับด้านการเรียนการศึกษานะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนนะคะมีดวงซื้อรถใหม่บางคนนะคะกำลังมองหาเกี่ยวกับยวดยานพาหนะใหม่ๆนะคะหรือว่ารีไฟแนนซ์รถใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งนะคะบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ8ไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะใครบางคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวข้องกับด้านการเรียนการศึกษาบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของภาษานะคะหรือเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะเขาเรียกว่าเรียนอะไรศึกษาอะไรอยู่ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะจะทำได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีโอกาสเดินทางร่วมกันมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษาบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเราโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะคะ นะการทำวีซ่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1078นะคะ1078นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ3เหรียญวันนี้นะคะการค้าการขายนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะคนวันพุธปากมีเสน่ห์นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานบริการนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือว่าด้านร้านอาหารนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ Devil นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะบางคนกลางค่ำกลางคืนผับบาร์พวกนี้นะคะริ้งดื่มนะคะได้ด้วยรวมทั้งนะคะให้ระวังนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะบางคนนะคะอาจจะเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะหรือนะคะอาจจะ ไปเจอคนที่มีเจ้าของมีโอกาสเข้ามาหลอกลวงเราได้นะคะบอกว่าเป็นโสดได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งแม้แต่กระทั่งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังนะคะพวก Devil นะคะไว้ใจไม่ได้นะคะยังไงเราก็ต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะ King ดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะนะในช่วงนี้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะด้านของการงานนะคะคนวันพุธนะคะรับผิดชอบได้ดีมากนะคะนะรวมทั้งนะคะใครบางคนนะคะเขาเรียกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะวันนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งบ้างแต่ทุกอย่างคุณแก้ไขได้ดีนะคะเขาเรียกว่าคุณรับผิดชอบการงานได้ดีมากนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนอย่างที่บอกเจอกันในสถานที่อโคจรหรือบางคนนะคะอาจจะอยู่ในห้วงของความรักก็ได้เพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะช่วงนี้คนวันพุธก็อยากถูกหวยนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข3650นะคะ3650นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ จัตริกช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการบางคนนะคะอาจจะ มีโอกาสต่อสัญญานะคะหรือเกี่ยวข้องกับการทำบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะได้ด้วยนะคะ2เหรียญด้านของการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะนะมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะหมุนติ้วๆเลยสำหรับใคร บางคนนะคะ3ดาบนะคะระวังคำพูดนะคะระวังความรู้สึกนะคะคำพูดของเราในวันนี้นะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Judgment นะคะ Judgment เขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะใครที่เครียดสิ่งใดอยู่นะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดรอคอยสิ่งใดนะคะดวงของเรากำลังจะดีขึ้นนะคะนะทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะนะใครบางคนอยู่ในช่วงของการมีคดีความนะคะก็เขาเรียกว่าศาลจะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษแน่นอนนะคะ หรือใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ นะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือดื่มน้ำเมาหายใจติดขัดเจ็บคอนะคะมีเสมหะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะหรือใครที่กำลัง เป็นโสดนะคะก็มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะมีโอกาสจดทะเบียนแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจาก เลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข1230นะคะ1230นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ1ดาบนะคะความเข้มแข็งนะคะความมุ่งมั่นนะคะความอดทนอาจจะต้องนำออกมาใช้นะคะในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะการลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ1ดาบเขาเรียกว่าต้องลงมือที่จะริเริ่มนะคะทุกอย่างจะได้ดีนะคะ5ดาบนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้นะคะ ต้องระวังเพื่อนร่วมงาน การงานวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ อย่างที่เราคิดนะคะ บางคนอาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือการงานอาจจะล่าช้าได้นะคะ The Emperor นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะใครที่กำลังทำวีซ่าอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีการเดินทางนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษานะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยนะคะ เกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ ก็เขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ จะประสบผลสำเร็จ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนมาจากแดนไกลนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่24มีเลข1540นะคะ1540นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ The Fool ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนนะคะ เดินทางเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะ การท่องเที่ยว หรือบางคนอาจจะทำงานไปด้วยนะคะ พักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามนะคะ หรือมักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปช้อปปิ้งนะคะ ห้างสรรพสินค้าได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ แจมตลาดได้ดีนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์ หรืองานที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะ แจมตลาดได้นะคะ3ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนร่วมกันกับคนรักกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจ รวมทั้งนะคะ บางคนอาจจะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์นะคะ งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ มีโอกาสเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือการวางแผนงานแต่งงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ5ไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ งานเยอะวันนี้นะคะ งานเยอะงานมาก หรือการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่เราก็สู้ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ รวมทั้งปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ ด้านของการเงินคุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับเสริมเติมแต่งนะคะนะบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะ หรืออย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมนะคะช้อปปิ้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 2035 นะคะ 2035 นะคะ นี่คือดวงของคน เกิดวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ